จอยคอนโทรลเลอร์ต่อไปต้องมีหน้าจอ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับตัวจอยคอนโทรลเลอร์กันหน่อยนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ หลายๆคนก็คงจะรอเตรียมเล่นตัวเกม Zenless Zone Zero นะครับบนตัวเครื่อง PS5 PC หรือ Mobile นะครับและตัวเกมนี้การจะเล่นให้ได้อรรถรสความมันสุดๆเลย ผมก็มองว่าต้องใช้จอยคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็เลยหยิบมาพูดคุยกันหน่อยนะครับกับตัวเทคโนโลยีของตัวจอยคอนโทรลเลอร์ในมุมมองของผมนะ เพราะว่าช่วงนี้จอยคอนโทรลเลอร์แวะเวียนมาหาผมเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยโอ้โหข้างหลังเนี่ยกับงานของตัว DualSense นะครับอาการจอย drift ต่างๆนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยส่งมาให้ช่วยดูนะครับบางเช่นตัวบางเคสนะครับอย่างเช่นเคสเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะเพื่อนๆ พอดีว่าผมติดไป Computex ที่ไต้หวันด้วยนะครับแล้วกลับมาเนี่ยก็พยายามที่จะลอง test ให้มัน ให้ได้สมบูรณ์มากที่สุดแหละนะครับเพราะว่าตอนแรกซ่อมแซมไปแล้วนะครับแล้วก็มันยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเพื่อนๆก็ส่งกลับมาให้ช่วยดูนะครับคราวนี้ก็พยายาม test ให้มันได้สมบูรณ์มากที่สุดเพราะว่าตัวเคสเนี้ยทางเพื่อนๆเนี่ยลองวิชามาก่อนนะครับก็เรียกว่าไปลื้อมาก่อนแล้วกันนะครับลื้อมาจนค่อนข้างที่อุปกรณ์ภายในค่อนข้างมีความเสียหายบางส่วนนะครับก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผม test มาได้ประมาณสัก2สัปดาห์แล้วนะครับค่อนข้างที่จะนิ่ง นิ่งแล้วแหละนะครับนิ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกวิธีนะครับว่าผมเนี่ยพยายามที่จะปรับแต่งในตรงส่วนไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็เรียกว่าใช้หมดทุกขั้นตอนแหละนะครับทั้งทางด้านฮาร์ดแวร์หรือว่าทางด้านซอฟต์แวร์นะครับกับตัวจอยคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเคสอื่นๆนะครับก็ไม่ได้เป็นงานที่ยากมาก นักนะครับก็อย่างเช่นอาการจอย drift นั่นแหละนะครับเดินเองซ้ายขวาอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้ก็แก้ไขกันไปได้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวจอยคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ที่จั่วขึ้นมาเมื่อกี้ 360 นะครับอันนี้ยืมมาจากทางช่างเล็กที่ห้างเมกาพลาซ่านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหานะครับกับตัวงานซ่อมเกี่ยวกับเครื่องเกมคอนโซลมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็แวะเวียนไปกันดูได้นะครับที่ตรงทางขึ้นบันไดเลื่อนเลยนะครับที่ห้างเมกาพลาซ่าก็ลองเข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้เพราะว่าบางเคสหลายๆเคสแหละนะครับผมเองก็ไปให้ทางช่างเล็กเนี่ยช่วยทำการแก้ไขให้นะครับหรือจะไปร้านอื่นได้ก็ไม่ว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่เมกาพลาซ่าเนี่ยมีร้านซ่อมเก่งๆเนี่ยหลายๆร้านนะครับเรียกว่าถ้าใครที่มีเครื่องเกมที่พังๆเสียๆเนี่ยลองเข้าไปบูรณะกันดูได้นะครับที่ห้างเมกาพลาซ่านะครับแล้วอันนี้ยืมมานะครับพอดีได้เครื่อง36ไม่ใช่เครื่อง360เครื่อง360ของคุณก้องมานะครับแล้วจอยคอนโทรลเลอร์ Xbox Series เนี่ยมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับก็เลยไปถามช่างเล็กมาช่างเล็กก็ไปรื้อมาให้นะครับแล้วก็ทำการประกอบกลับมาให้เอามาใช้งานก่อนแก้ขัดนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้ไปคืนแกนะครับก็ต้องขอขอบคุณช่างเล็กเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็มาพูดเกี่ยวกับตัวอนาคตต่อไปนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้เลย มีจอนะครับบางคนก็คงจะรู้กันแล้วแหละนะครับตัวนี้ผมรีวิวไปก่อนได้หลายเดือนแล้วนะครับกับตัว Apex 4 นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง flydigi นะครับ flydigi ไว้ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ทำการรีวิวทดสอบใช้งานนะครับก็เรียกว่าตัวจอยตัวนี้แหละผมมีอยู่น่าจะตัวเดียวนะครับที่มีหน้าจอเป็น LCD อยู่นะครับเป็นโลโก้ Elden Ring ด้วยนะอันนี้ผม custom เลือกนะครับในตัวเว็บไซต์ของเขาที่มีให้ดาวน์โหลดนะครับ ใส่เอาไว้เลยนะครับก็ประกอบกับตอนนี้ก็เล่น Elden Ring อยู่ด้วยนะครับก็เป็นตัวจอยคอนโทรลเลอร์ที่เรียกว่ามีฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างจัดเต็ม ที่สุดตัวหนึ่งแล้วนะครับ ในตอนที่ออกจำหน่ายออกมานะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ มันก็ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่จะมีเพียงแค่เจ้าเดียวนะครับผมก็มองไปเห็นเมื่อเช้านี้อย่างเช่นของยี่ห้อ manba นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็มีหน้าจอเป็นแบบ LCD เหมือนกันเหมือนกับ Apex 4 ตัวนี้เลยนะครับHall Effect อะไรต่างๆเนี่ยแต่ที่ค่อนข้างที่จะดูแล้ว ให้เยอะกว่านะครับก็คือในเรื่องของตัวราคาอาจจะดูถูกกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวจอ LCD เนี่ยมีขนาดที่ดูแล้วใหญ่กว่านะครับรู้สึกใหญ่กว่าแล้วก็สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูจี๊ดจ๊าดมากกว่านะครับก็ถือว่ามันเป็นการแข่งขันในวงการของตัว Joy Controller นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้ไว้ว่า อนาคตต่อไปเนี่ย Joy Controller ที่มีหน้าจอ LCD ใส่เข้ามาให้สามารถดูหรือว่าใส่ลูกเล่นต่างๆเข้าไปได้เนี่ยมันมาแน่นอนนะครับมันมาแน่นอนเพราะหลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มที่จะใส่ตัวลูกเล่นตัวนี้เข้ามามากขึ้นแล้วนะเข้ามามากขึ้นแล้วแล้วอย่างที่ผมไปตัวงาน Computex เนี่ยอย่างตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยโอ้โหเรียกว่า ก็มีใส่ตัว LCD เนี่ยเข้ามานิดๆบ้างแล้วนะครับมันก็เลยพอที่จะมองได้เลยว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวไหนเนี่ยที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ใช้งานเนี่ยมาก มากๆนะครับก็น่าจะต้องมีเรื่องของตัวหน้าจอ LCD เนี่ยใส่เข้ามาด้วยแล้วนะครับมันจะช่วย ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยที่ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับได้หลากหลายมากขึ้นอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวซอฟต์แวร์แหละนะครับว่าของแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีการ custom ยังไงออกมาให้มันดู มีการใช้งานได้ในลักษณะที่มีประโยชน์มากกว่าการแค่ดูข้อมูลต่างๆนะครับเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันว่า ทางซอฟต์แวร์ของตัว Joy Controller เนี่ยจะมีอะไรออกมาให้ เหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้รู้สึกถึงความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากกว่าปกติที่ได้ตัวจอ LCD นี้มานะครับที่ได้จอ LCD นี้มาแล้วก็ถ้าเราลองมองดูกับตัว ในยุค ปัจจุบันนี้นะครับกับตัว Joy Controller ของตัวแบรนด์ที่เรียกว่าหลายๆคนคุ้นตากันไม่ว่าจะเป็นของทาง Xbox เองนะครับหรือว่าจะเป็นของทาง Sony นะครับหรือจะเป็น Nintendo นะครับเรียกว่าหน้าจอที่เป็น LCD เนี่ยแทบจะไม่มีเลยแหละนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยเท่าที่ผมลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Pro ของ DualSense Edge นะครับ Xbox ตัว Elite นะครับหรือว่าจะเป็นของ Joy-Con เองนะครับตัว Pro ก็แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นจอ LCD โผล่ขึ้นมานะครับโผล่ขึ้นมานะครับก็ทำให้มองได้เลยว่าในอนาคตต่อไปเนี่ย ผู้นำทั้ง 3 เนี่ยก็จะต้องมีเทคโนโลยีเรื่องของตัวจอ LCD เนี่ยใส่เข้ามา ให้มีความ แตกต่างกว่าในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตัวจอยคอนโทรลเลอร์ที่มีตัวจอ LCD เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับว่าตัวค่าย Third Party ต่างๆนะครับที่เป็นแบรนด์จากประเทศจีนเนี่ยเขาพร้อมที่จะบุกเต็มที่นะ เพราะถ้าเพื่อนๆต่อไปอ่ะโอ้โหจอยพันกว่าบาท มีจอ LCD ให้ Hall Effect ให้นะครับ gyro เข้ามาให้ นะครับพันกว่าบาท มันเริ่มเห็นความแตกต่างที่มันดูแล้วคุ้มค่ามากกว่าตัวจอยคอนโทรลเลอร์ที่เป็นแบบ DualSense นะครับ2,000 กว่าบาทนะครับ ไม่มีจอ LCD ให้การอนาล็อกก็ยังเป็นแบบชนิดเดิมนะครับ ไอตัว touch screen เนี่ยใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับระบบลำโพงก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ Adaptive Trigger ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับดูแล้ว มันค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่ค่อยดูจะคุ้มค่านะครับแต่พอมาหันมาดูตัวจอยคอนโทรลเลอร์ต่อไปนะครับผมเชื่อนะครับ พันกว่าบาทพันกลางๆเนี่ยได้สเปคระดับแบบApex 4เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นของ manba เนี่ย ทำมาให้เห็นแล้วนะครับประมาณ 2,000 บาทนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยผมก็เฉลี่ยไว้นะครับก็ถือว่าเป็นก้าวต่อไปของวงการจอยคอนโทรลเลอร์แหละที่จะต้องมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราลองมองย้อนไปในอดีตอ่ะ ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยก็มีตัวของ Dreamcast แหละถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะ ของ Dreamcast นะครับที่เคยสัมผัสมาด้วยกับตัว Memory นะครับเสียบบนตัวจอยคอนโทรลเลอร์จะมีหน้าจอ LCD ให้นะครับแต่ตอนนั้นมันยังเป็นขาวดำไงนะแล้วก็มีตัวปุ่มกดให้ด้วยนะ ก็ไว้เล่นตัวเกมบางเกมได้ที่ support นะครับ support เพราะมันมีตัวแบตเตอรี่อยู่ด้วย นะครับก็เป็นเทคโนโลยีอะไรที่ว้าวในยุคนั้นนะครับยุคปีคศ 2000 ล่ะตอนที่เครื่อง Dreamcast ออกมาก็เรียกว่าเป็นจอยที่มีจอนะครับแต่ว่าจอตัวนั้นต้องซื้อนะต้องถ้าอยากจะมีเนี่ยต้องซื้อมาเสริมเป็น option นะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันในยุคนั้นของทางด้านวงการจอยคอนโทรลเลอร์เนี่ยที่เรียกว่าล้ำหน้าที่สุดแหละนะครับต้องยกให้ของ Sega เขานะครับของ Sega เขาในตอนนั้นเลย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาพอ Sega ออกจากวงการเกมคอนโซลปุ๊บเนี่ยก็เหลือ 2 ค่ายหลักๆในประเทศญี่ปุ่นนะ ก็ Nintendo กับ Sony เองก็แทบจะไม่มีจอยที่เป็นหน้าจอ LCD แล้วนะครับแต่ทาง Nintendo เองนะครับก็ไป ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่า Innovation เนี่ยบนทางตัวจอยคอนโทรลเลอร์ที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะแหละนะครับเพราะว่าตัว Joy-Con เนี่ยก็ถือว่าล้ำแล้วนะมีกล้องมีตัวระบบ gyro มีตัว motion sensor อยู่ในตัวจอยนะครับก็ถือว่าล้ำแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ไปทุ่มในเรื่องของตัวจอยคอนโทรลเลอร์ที่เอาไว้ใช้เฉพาะทางกับบางเกมนะครับอย่างเช่น Ring Fit นะครับหรือว่าเกมตกปลาอะไรแบบนี้อาจจะเป็นก้านเอาไว้คันโยกนะครับอะไรก็ว่าไปนะครับก็ถือว่าเป็น ทิศทางของวงการเกมคอนโซลนะครับในด้านวงการจอยคอนโทรลเลอร์นะครับที่ดูแล้วมันต้องมาแน่นอนนะครับแต่ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับกับการที่มีหน้าจอ LCD นะครับ LCD ใส่เข้ามาเลยนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะมีค่ายไหน ออกมาก่อนนะครับ3ค่ายนี้ Microsoft Sony Nintendo นะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางประเทศจีนไปแล้วนะไปก่อนแล้วไม่รอใครแล้วนะครับกับหน้าจอที่เป็น LCD นะครับส่วนเพื่อนๆล่ะมองว่าหน้าจอที่เป็น LCD เนี่ยมันมาหรือไม่น่าจะต้องมาหรอกนะครับใช้แบบปกติเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับแต่ในมุมมองของผมเองถ้ามองในทางฝั่งช่างด้วยอีกนะถ้ามันมี LCD เข้ามาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นงานเหนื่อยอีกแหละ นะครับเพราะว่าพอมันมี LCD เนี่ยพวกสายพงสายแพรต้องมีเพิ่มนะครับอาการเสียของหน้าจอติดติดดับดับอะไรเหล่านี้ต้องมาอีกกันอย่างแน่นอนนะครับก็โอ้โหเรียกว่าเป็นงานที่อาจจะเป็นงานเสียที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าอาการจอยดิฟก็ได้เหมือนกันอีกนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันในอนาคตนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่มาพูดคุยกันวันสบายๆแบบนี้นะครับเกี่ยวกับวงการของตัว Joy Controller นะครับ Joy Controller และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ